สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับปีแมนนะครับ วันนี้แล้วก็อยู่กันใน map Super Bad Piece นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนหาของในอัปเดตนะครับ อย่างแรกนะครับ Sigma Bomb นะครับ Sigma Bomb นะครับถือว่าเป็นอาวุธที่ฟาร์มโคตรโหดเลยนะครับอ่ะอ่ะอ่ะโคตร sigma เลยเห็นไหมครับหน้าคมเลยอ่ะตึ๊ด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 โอ้แล้วนะครับ วิธีหานะครับขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องไปหา orb ก่อนนะครับ หา orb Sand Orb นะครับสิบเก้า orb นะครับ โดยการฆ่าพวกนี้นะครับ แล้วฆ่าไปเลย แล้วผมก็ลืมบอกไปนะครับ ตอนมีแอดมินได้ nerf ดาบโมอาได้นะครับ แล้วผมก็มีเทคนิคแล้วนะครับ ความลับทางราชการนะครับ อย่าไปบอกแอดมินนะครับ เปิดช่องดาบออกมานะครับ แล้วก็กดสับไปสับมาแล้วกดใช้ skill นะครับอ่ะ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 เนี่ยสับไปสับมาแค่นี้ นี่กันเลยนะครับ เกาะด้านหน้าเราเลย พอเรามาถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็กดคุยเลยครับปุ๊บพอเรามาที่นี่แล้วครับ แล้วก็มาเสกกับ เออแท่นบูชายันนะครับ ใส่แล้วครับ จะบอสก็เกิดนะครับนะครับ แล้วก็ตีบอสเซ็กหมาตัวนี้เลยนะครับจนกว่าจะตายนะครับ ตุ้ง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 แล้วก็มีโอกาส drop ตั้งยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็แค่ตีต่อนะครับตุ้ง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 บอสตัวนี้อันตรายครับ บอสอื่นไม่พอนะครับ บอสตีดูดเลือดด้วยนะครับ เนี่ยครับบอสตายนะครับ โอ้ไม่ดับนะครับ โอ้ก็เป็นว่าอาวุธนี้เป็นอาวุธที่ฟาร์มดีที่สุดในเกมนะครับ ก็ต่อไปก็อย่างต่อไปเลยนะครับ ก็คือ อาวุธอันนี้โอสด็อก จุบจุบเจ้าจุบจุยมาเอานะครับ ก็อาวุธชิ้นนี้นะครับ skill ก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับ skill หนึ่ง skill สองนะครับส่วนที่ได้ดาบอันนี้นะครับ เอ้ยไม่ใช่ดาบนะมันเป็นเคียวนะครับก็เราต้องไปตรงนี้ครับ ไปทางเออแท่นควงสว่านหรือเปล่านะครับ แล้วก็เข้าไปนะครับปุ๊บอ่าพอเราเข้ามาตรงนี้ครับเราก็จะเจอกับ เอ็น พี ซี สามเนี่ยครับเราก็ต้องมี Sigma Bomb ก่อนนะครับ แล้วก็กดถือ Sigma Bomb เลยครับ อืม พอเราถือ Sigma Bomb นะครับ เราก็กดคุยครับ ปั๊บแค่นี้ครับ ได้แล้วครับ โอ้ easy มากเลยนะครับ แล้วเราก็จะได้เคียว Sigma ไม่ใช่เคียวโอนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะสอนหาเคียว Awake นะครับ ก็เคียว Awake นะครับวิธีทำนะครับ แล้วก็กลับไปบนสกายเพลียนะครับ ผมมาซิกมาเดินทางมาเฟียเย่เย่เย่ครับ พอเราขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เราหันไปมองตรงเคียวอันใหญ่ยาวนะครับ โอ้โคตรยักษ์ตัวโคตรยักษ์เลยครับ โอ้ยรถเวนนะครับ โอ้ช่างหัวเขานะครับ แล้วก็จะขึ้นไปด้านบนนี้กันนะครับ ปั๊บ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 อ่าเสร็จแล้วพอเรามาตรงนี้เราเราก็เดินตรงไปนะครับ เนี่ยครับพอเจอกับ เอ็น พี ซี แล้วเราก็กดคุยครับ จุ๊บเท่านี้แล้วครับ เราก็ได้เคียวมาแล้ว Doggy Awakening โอ้ อืม sigma มากเลยนะครับอาวุธชิ้นนี้ บอกแล้ว skill ไม่ต่างจากอันเดิมเลยนะแถมอันนี้ครับความโหดกว่านั้นก็คือตีธรรมดาครับ อ่าไม่เห็นเสกเลยนะครับ โดนเกียร์นะครับ อ่าบริวรีวิว skill กันดีกว่าครับ skill หนึ่งครับ อืม เห็นนะครับโหเนี่ย skill เดียวเนี่ย เหมือนเราใช้สอง skill เหมือนเคียว วี หนึ่งแล้ว ต่อไปก็ skill สองนะครับ เฮ้ย หุย โคตรโกงแล้วอืมต่อไปผมจะพาไปหา บอม บอมอะไรวะ Super Sigma X นะครับ วิธีทำนะครับ เอ้ย รีวิวนะครับ เนี่ยครับ ก็ไม่ต่างอะไรจาก วี หนึ่งแล้ว ก็แค่แบบ ปารัวขึ้นครับ ปิ้ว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  ก็ ใช้แล้วก็น่าจะคมเหมือนผมแล้วครับ อืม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 โอ้ช่างหัวกันไปหรอครับวิธีได้นะครับคือเราต้องมีเคียว Awakening ก่อนนะครับ เคียว Awake แล้วก็ถือเลยครับ โอโอ ด็อก Awake โหยาอาวุธสองชิ้นนี้มาอยู่ใกล้กันนะครับ เดี๋ยวมันจะเซ็กมานะครับ โอ้นะครับ แล้วเราก็ไปตรงนี้ครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ มันจะมีเอ่อ เอ็น พี ซี เรืองแสงนะครับ แล้วกดคุยกับเขาไปเลยครับ ตอนนี้ก็จะขึ้นข้อความมา I don't know นะครับ โอ้ก็ วิธีก็โคตรง่ายเลยครับ ก็ อัปเดตก็หมดแล้วครับอ๋อใช่ครับ แล้วก็มีอัปเดตผลใหม่มาด้วยนะครับ ผล Gravity นะครับ ซึ่งผมจะไปรีวิวให้ดูเอง เอาว่ารีวิวทุกผลเลยดีกว่านะครับ อืม โอ้โห ผลไฟนะครับ skill ก็ skill หนึ่งครับ ปล่อยบอลไฟนะครับ โคตรโกงอะ skill สองครับ ระเบิดไฟ ต่อไปนะครับ ผมก็จะมารีวิวผล Gravity นะครับ skill หนึ่งนะครับ โอ้โคตรเท่นะครับ ปล่อยก้อนขี้มาหนึ่งลูกนะครับ skill สองนะครับ เป็นการปล่อยโคตรขี้ออกมานะครับ ต่อไปก็ผลต่อไป
ผลตามมานะครับผลสั่นนะครับ ก็ skill หนึ่งนะครับโอ้เป็นการปล่อยบอลขาวๆเท่ๆนะครับ skill สองนะครับปล่อยสึนามิไปโคตรใหญ่เลยนะครับ โอ้โคตรโกงเลยนะครับอ้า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 